วันนี้จะพามาผสมเหยื่อตกปลา สูตรปลาคลองทวีสูตรกินจัด ในวน ทำระเบิด40 บาท เทลงไป กินจัดเลยนะ ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บเลย ตัวนี้ โอเมก้า สูตร2สีแดงนะทุกคน เทลงไป ลงปุ๊บกินปั๊บ กล้วยหอมเนี่ย ลุงดอน เทลงไป คลองทวี เรียบคลองทวีวัฒนา
ของทวีวัฒนา
กรุงเทพมหานคร นี่ เหยื่อตกปลาเป็นต่อฟิชชิ่ง กินใบเตยนะทุกคน เทลงไป หาซื้อจากร้านไหนร้านตกปลาหน้ามอเกษตร มออะไรวะ นี่ มักผิด ตัวไหนก็ได้มักผิด เทลงไป อุ้ยมักผิดหอมๆเลย ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บ ข้อนี้สำคัญเลย ลงปุ๊บกินปั๊บเลย นี่ มะขวิด หอม มะขวิดหอม ระเบิดหมาย 1.5 กิโล60 บาทเทลงไป ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บ เจ้าถิ่นยังชอบเลยสูตรนี้ ชอกเกอร์เจ้าถิ่นนี่ สุดท้ายนี่ลำอ่อน ลำอ่อนไม่ต้องคั่วคั่วไม่คั่วก็ได้ เทลงไป โคเลโคเล โคเลโคเลนี่บีมันแตกนะทุกคนมันเป็นก้อนๆ หอม ว่าแล้วทำไมช๊อกเกอร์ชอบจังเลย เดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวมันจะนาน สต็อปก่อน เรียบร้อย จะได้ประมาณนี้เนี่ย หอมๆ เนี่ย ไป โอเค ปิดคลิปไปดู